นี่ก็ลืมปิดเหี้ยปลุกทั้งวันเลยตอนเช้า
สวัสดีครับ วันที่สามแล้วนะครับ วันกลับวันกลับ พร้อมเตรียมพร้อมกลับบ้านกันแล้ว
ขี่รถกี่ชั่วโมงสามชั่วโมง
สี่ครับ
สี่ชั่วโมง
สี่ห้าชั่วโมงนะครับ
พักผ่อนไปด้วยพักไปด้วย
เดี๋ยวขากลับ พาแวะเที่ยววัดสักสองวัด
นอนในรถก็ยังไงอยู่ไหม
เองพวกตั้งหมดนะ
วัดอะไรวะ วัดล้านขวดกับวัดหลวงปู่สวง
ตัดไปเข้าไม่พอ มันพอแหละตอนแรกแต่ว่าลืมไปยังไม่ได้ซื้อก๊อกน้ำ
ค่าน้ำมันไม่ใช่พันหนึ่งหรอก ไปกลับ
ถ้าไปกลับ ศรีสะเกษเฉยๆก็หกร้อยไหม
ร้อย
จะไปเที่ยวด้วยก็ประมาณพันหนึ่ง โลละบาท
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวันหยุดไม่เหงานะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี สุดท้ายของทริปโคราชอุบลนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร ก็จะเป็นคลิปสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่ามันผิดแผนเราตั้งใจจะไปเที่ยวสองวัด แต่สุดท้ายได้ไปแค่วัดเดียวนะครับ จริงๆก็อยากจะตัดเอาไปแปะไว้กับ อี พี สองครับ ให้มันจบตั้งแต่ อี พี สอง เลยแต่ อี พี สอง เราก็ยาวแล้วครับ สามสิบเก้านาที สี่สิบ นาที ถ้าเอาคลิปนี้ตัดเข้าไปรวมด้วยก็นู่นแหละครับ ห้าสิบ กว่าเกือบหกสิบ นาที มันจะนานไปครับ ก็เลยแยกมาเป็นอีก อี พี หนึ่ง สำหรับแผนการเดินทางในวันกลับเนี่ยนะครับ เราตั้งแผนไว้ว่าจะแวะ แวะไปสองวัดครับ เป็นวัดล้านขวดกับวัดหลวงปู่สวง แต่ว่ามันเกิดการผิดแผนเราก็ได้ไปแค่วัดเดียวนะครับ ไปแค่วัดหลวงปู่สวงวัดเดียว เรื่องการผิดแผนผิดยังไงเดี๋ยว เล่าให้ฟังทีหลังครับ ตอนนี้ มาพูดถึงวัดที่เราไปเที่ยวกันดีกว่าครับ สำหรับวัดไพรพัฒนาหรือวัดหลวงปู่สวงนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ วัดนี้จะมีคนมาเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าศรัทธาในหลวงปู่สวงครับ เรื่องราวปาฏิหาริย์ของท่านนี่เยอะแยะมากมายนะครับ จนชาวบ้านพากันเรียกท่านว่า เทวดาเดินดินนะครับ ภายในวัดจะมีจุดเด่นเลยก็คือมณฑปหลวงปู่สวงนะครับ ซึ่งภายในมีโลงแก้วบรรจุสรีระสังขารที่ไม่เน่าไม่เปื่อยของท่าน เอาไว้ให้ผู้คนได้มากราบไหว้สักการะนะครับ แล้วก็มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามด้วยครับ ตัวมณฑป นอกจากนี้ยังมีเจดีย์และพิพิธภัณฑ์ จัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ของท่าน สำหรับใครที่เป็นสายบุญนะครับ หากได้ผ่านมาเส้นทางนี้ก็แวะเข้ามากราบไหว้สักการะกันได้นะครับผม
อันนึงเลยนะ
ถึงแล้วฮะ
ขึ้นไหมเรารถกอล์ฟ
วัด
ไปตัวเองล่วงล่วง
ไพรพัฒนา วัดหลวงปู่สวงนะครับ
ใส่ไว้ในยูบ็อกกัน
แล้วก๊อฟก็พาไปเที่ยวไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน ยืนให้หายร้อนกันแป๊บนึง โบสถ์นี่แหละ โอ้
เดิน
ยอด
เดินกลับทำไงวะเนี่ยเรา
เขารอรับคนมาด้วยเราจะกลับกับเขาต้องรอรับคน มีแค่นี้แหละ มา โอเคไปลง
ลงตรงนี้เลยไหมเรา
<laughs> จะไปกับเขาเพื่ออะไรเขาไปรับคนที่ตลาด
ไม่รู้เขาไปแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไปตลาดไหนวะ
นี่แหละตลาด
เอามาแค่นี้ นึกว่าไก่
เออ นี่ไงที่จอดรถมันอยู่ตรงนี้ไง แล้วถ้าไม่มีคนขึ้นเขาก็ไม่ออกนะเลยรถ
อ๋อนึกว่าจะไก่
เขาเดินกลับก็ได้นะ
อยู่ตรงนี้เอง
เออ
กาแฟสดชาลี
ขอกินกาแฟก่อนได้ไหม ใครที่ ใครมาวัดนี่ ใกล้ๆวัดเขามีตลาดด้วยนะครับมี ที่จอดรถ สำหรับคนที่จะมาวัด จะเป็นลานจอดรถแล้วก็มีตลาด ร้านค้าขายน้ำขายอาหาร นั่นครับอันนั้นอันนี้จะเป็นลานจอดรถที่คนที่มาวัดนะ แต่เขาจะมีรถกอล์ฟที่ผมที่เรานั่งนั่งมากันนั่นแหละ มีรถกอล์ฟมารอรับ เรา ขึ้นรถกอล์ฟไปใครที่เอารถยนต์มานะครับ ไหนอ่ะมีอะไรกิน ไปกินอะไรกัน โอ้ยาวเลยนี่ของขาย แบบนี่นู่นยาวไปสุดนู่นเลย โอ้ พื้นร้อนเขาเลยอนุญาตให้สวมรองเท้าได้
หมายถึงว่า
ว้าว
เข้าวันนี้ไม่ได้ โอ้ไก่มินิไก่เป็น เขาทำจากอะไรเนี่ย หินทราย
หินจริงใช่ไหม เป็นหินจริงใช่ไหม
หินจริง แต่คานข้างบนน่าจะเป็นปูน พนมรุ้งยังคอนกรีตเสริมเหล็กเลย
ใช่ คานเหล็กเพียบเลยข้างในก็
เขาก็ขึ้นเอาไปก่อใหม่ ให้มันเหมือนเดิม ลงไม่ได้ ต้องให้เดินรอบ
ไก่เพียบ
เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่ไก่ไก่
นี่
สองตัวนะโอ้โหใหญ่มาก
นี่เป็นศาลาแรก
เสาไม้จริงเปล่าวะ น่าจะจริงนะ
มาจริงๆอันนี้ เข้ามาอยู่ภายในวัดแล้วครับ
เห็นยังครับ
หลังจากไป นั่งรถก็ไปเที่ยวตลาดมา
นี่ขึ้นไปข้างบนแล้ว
<laughs> ร่มรื่นดีฮะวัดนี้
เหมือนนอนหลับมันจะสูงแต่ว่าก็เหมือนแบบ
สุดยอด
เคยเห็นอยู่
ร่มรื่นดี ระฆัง อยู่ในกล้องอาจจะเล็กนะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ แล้ว
เองว่าเองไม่ใช่ว่า
ไปไปตีระฆังก่อนนะแป๊บนึง
ตอนเราไป
กระทุ้งระฆังก่อน
ราชภัฏเราเสียตังค์อะไร ค่ารถกอล์ฟอ่ะ ประจวบอ่ะ ประจวบอ่ะเอา
ดู
เอออันนั้น
จะถึงแล้วฮะ
อันนั้นไม่เสียตังค์แล้วแต่หยอดตู้เอา
ไอ้ตายเถอะ เอาใครจะกระทุ้งก่อนเลย
ตีตรงนี้เหรอ
ใช่ตรงตรงกลมๆอย่าไปตีตรงแบนๆนะมันบุบหมดแล้วน่ะ
อ๋อ
ตีตรงกลมๆนั่นแหละ
ใครจะกระทุ้งตรงนี้
ไอ้ตรงแบนๆเนี่ยไปกระทุ้งเขาจนบุบหมดแล้ว
แล้วเขาไปตีกัน
จะทำให้ดูเอาถือกล้อง อะโธ่ ให้ตายเถอะ
เอาอันใหญ่ดิดังดีเนี่ย
เอ่อ
อันใหญ่เลยเนี่ย
นี่นี่เอ่ออันนี้ดูนะคะ เอ่อ การตีระฆังจะได้ทำให้ชื่อเสียงของเราโด่งดังนะคะ
ใช่
กล้องเราจะโด่งดังไปไกลถึงอเมริกา
ใช่
คนติดตามได้ยี่สิบเก้าคนแล้ว
เดี๋ยวยกยกไม้ไหวไหมนี่พี่
ตัวเองเอาอันนี้เลยนี่
ได้อยู่
เอาอันนี้อันนี้นี่ใหญ่
อันนั้นไม้มันจะแน่นเสียงจะน่าจะแน่นกว่า
อันนี้สมัยก่อนนะก็น่าจะมาประมาณ Fortuner อ่ะอันเนี้ย ถือว่าหรูอะเนี่ยใครมีเนี่ย พา
ใช่ใช่
เหมือน Fortuner อะไรประมาณเนี้ย
ไฮโซอ่ะ ไม่มีกี่คนนะเนี่ย สองคนก็คือจะแน่นแล้ว
ได้หลายคนอยู่ พับเพียบนะ
เกวียนโบราณเกวียนแท้ๆ แต่ว่าอันนี้ปรับปรุงใหม่แน่เลย
ตัวสองตัว
หรือว่าไม่ได้ปรับปรุงเพราะว่า ไอ้ตัวที่สารอยู่นั้นสีดำๆนั่นคือมันเก่านะเขาไม่ได้ทาสีนะ เหมือนมันเก่านะหรือว่าทาสีวะ
นี่ครอบครัว ไม่ใช่เลย
ก็น่าจะก็น่าจะสร้างขึ้นมาใหม่หรือเปล่า
เนี่ย มันมันดำเพราะมันเก่าหรือว่าเขาทาสี ไม่รู้เหมือนกัน
ครอบครัวอะไร
ก็น่าจะสร้างขึ้นมาใหม่
ไป วิเคราะห์กันเอาเองนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมพามาดูเฉย อันนั้นตัวอะไรนะอาม ตัวอะไรไอ้ยืนสองตัวน่ะ
ก้อย
นี่ นี่ก็ไดโนเสาร์
อันนี้น่าจะเคยวิ่งไปโคราชนะ ที่ด่านเกวียนนะ ต้องต้องผ่านนะถ้าไปกรุงเทพอ่ะต้องผ่านด่าน
ไปไป ต้องไป ต้องไป
เอาไปไหนแล้วไปตีปูนี่แก
I can feel you and
หลังจากนี้ก็มาเข้าเรื่องผิดแผนกันนะครับ หลังจากที่เราได้เดินแวะชมภายในวัดหลวงปู่สวงเสร็จ เราก็เตรียมตัวที่จะออกเดินทางต่อ แล้วก็เปิด Google Map นะครับ จะไปที่วัดล้านขวดต่อ พอเปิด Google Map เสร็จ จี พี เอส มันบอกว่า ให้เราย้อนกลับไปทางเดิมนะครับ ประมาณ หกสิบหรือเจ็ดสิบ กิโลประมาณนี้นะครับ คือเราลืมเลยนะครับว่าวันที่เราวางแผนจะเดินทางมากันเนี่ย เราเปิด จี พี เอส จากที่บ้านที่โคราชนะครับ แล้วเมื่อเราเปิด จี พี เอส จากที่โคราชเนี่ย มันจะถึงวัดหลวงปู่สวงก่อน แล้วถึงไปต่อที่วัดล้านขวด แล้วเราก็ลืมครับ พอจะออกจากบ้านไหนน้องในหนาที่กันทะลักเนี่ย เราก็ดันเปิด จี พี เอส ตั้งมาที่วัดหลวงปู่สวงก่อนเลย สรุป ผิดแผน ผิดแผนทุกวัน หนึ่ง สอง สาม ผิดมันทุกวัน ให้ตายสิ เราก็เลยตกลงสรุปกันว่ากลับดีกว่า วิ่งกลับโคราชกันดีกว่า เพราะถ้าย้อนกลับไปอีก หกสิบเจ็ดสิบ โล ไปกลับนี่มันก็ร้อยกว่าโลนะครับ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง แล้วถ้าใช้เวลาในการเดินชมวัดละอีก อีกประมาณชั่วโมงก็สามชั่วโมงครับ ถ้าสามชั่วโมงนี่น่าจะถึงบ้านประมาณสี่ห้าทุ่มครับ เพราะว่าขนาดเราไม่แวะกันก็เราก็ถึงบ้านกัน ทุ่มกว่าๆกับสองทุ่มได้ฮะ
I can feel you in my heart, you in my arms. I can feel you in my heart, you in my arms.
ก็หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แล้วก็เดินทางกลับเลย ก็มีแวะเติมน้ำมัน แวะกินกาแฟพันธุ์ไทย แต่ก็แวะหลบฝนอยู่ช่วงแถวๆประโคนชัยนะครับ ฝนตกแรงมาก เลยต้องหลบ ถ้าปล่อยๆเราไม่หลบแล้วเราลุยอยู่แล้ว แต่นี้แรงมากครับ มองทางแทบไม่เห็น ก็ก็เดินทางกลับบ้านครับ จบไม่มีอะไรแล้วครับ
ตกครับแหบฝนให้เลย อย่างแรง
สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย